สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ พี่น้องครับวันนี้นะครับ ที่พื้นที่ใกล้เคียงของหมอชาตินะครับก็มีโควิดระบาดมากเลยทีเดียว เมื่อคืนที่ผ่านมานี่ก็ประกาศผลว่าพบติดเชื้อประมาณสิบรายนะครับตอนเช้ามาก็วิ่งไปช่วยกันนะครับพี่น้องครับ ทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งอสมนะครับช่วยกันสวอป กลุ่มเป้าหมายกว่าสองร้อยเก้าสิบสามรายนะครับตั้งแต่เช้านะครับเก้าโมงเช้าจนถึงเที่ยงครึ่ง นะครับช่วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ คุณหมอจากโรงพยาบาลอำเภอนะครับจากเจ้าหน้าที่รพสตต่างๆในอำเภอและก็พี่น้องอสมในพื้นที่นะครับก็ช่วยกันนะครับก็เหนื่อยกันนะครับพี่น้องครับก็สู้ๆกันนะครับ เพื่อพี่น้องที่เราดูแลรับผิดชอบนะครับจะปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า กันนะครับ ก็กลุ่มเสี่ยงเยอะจริงๆครับสองร้อยเก้าสิบสามรายนะครับ ในระหว่างนั้นนะครับหมอชาติก็ดูโทรศัพท์แล้วก็ดู iPad นะครับ ดู การติดต่อสื่อสารต่างๆของเครื่องมือสื่อสารของหมอชาตินะครับก็พบว่า มีอสมทั้งโทรศัพท์มาทั้งสอบถามในช่อง ไลน์ ช่องแชทนะครับ แล้วก็ดู ในช่อง YouTube ก็มีนะครับสอบถามหมอชาติมาบอกว่า พี่น้องอสสอสม ค่าป่วยการเดือนนี้ยังไม่เข้าเลยนะหมอชาติบอกว่า จะเข้าแล้ววันที่สิบสี่ทำไมวันนี้ถึงยังไม่เข้านะครับแล้วก็หักอะไรอีกยอดหนึ่งนะครับยี่สิบห้าบาท นะครับเป็นยอดที่สองหลังจากหักยอดแรกเป็น เงินสงเคราะห์ประจำเดือนแล้ว นะครับหมอชาติก็รีบหาคำตอบมาให้กับพี่น้องนะครับก็พบว่า วันนี้นะครับระบบธนาคารธกสนะครับ มีปัญหาเล็กน้อยนะครับทำให้พี่น้อง ได้รับเงินโอนช้านะครับ แล้วก็ประมาณสิบ สองนาฬิกานะครับประมาณเที่ยง บางที่ก็บ่ายหนึ่งบ่ายสองนะครับก็เริ่มที่จะได้เงินกัน หลายๆจังหวัดแล้วนะครับ แล้วก็สำหรับอีกยอดหนึ่งก็บอกว่า หักจากอสมคือเงินอะไรยี่สิบห้าบาทนะครับหมอชาติก็มีคำตอบมานะครับก็คือเงินค่าบำรุงรายปีสมาคมฌกสอสมนะครับยี่สิบห้าบาทบางท่านก็บอกว่า เดือนที่ผ่านมานะครับธันวาคมก็หักยี่สิบห้าบาทมกราคมก็หักยี่สิบห้าบาท คืออะไรกันแน่นะครับหมอชาติก็มีคำตอบบอกว่า เดือนธันวาคมนะครับสำหรับสมาชิกที่สมัครใหม่ในระหว่างปีหกสี่นะครับ ท่านก็จะถูกหัก ในเดือนธันวาคมหักย้อนหลังนะครับแล้วก็ท่านที่ เป็นสมาชิกต่อเนื่องก็จะถูกหักในเดือนมกราคมพร้อมกันทุกคนนะครับแล้วก็ทุกปี ยี่สิบห้าบาทนะครับเป็นค่าบำรุงรายปีนะครับหายงงกันแล้วใช่ไหมครับพี่น้องครับ ก็ฝากแชร์ต่อบอกต่อๆกันไปนะครับพี่น้องครับแล้วก็อย่าลืมนะครับพี่น้องครับกดติดตามหมอชาติอยากเล่านะครับ พี่น้องก็จะได้รับข่าวสารที่รวดเร็วฉับไวนะครับ แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับพี่น้องครับโควิดระบาดเยอะเหลือเกินนะครับก็ดูแล คนในระแวกบ้านที่เรารับผิดชอบด้วยนะครับแล้วโควิด สิบเก้า ที่บ้านของพี่น้องอสอสมมีเยอะไหมครับ เหนื่อยๆหน่อยนะครับพี่น้องครับ ก็ต้องดูแลสุขภาพนะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านเลยนะครับพี่น้องครับ สำหรับวันนี้นะครับหมอชาติก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับพี่น้องครับพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ